สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวเอ็มพงกลางกับพี่เป้นะคะ วันนี้พี่เป้มีตัวเลขมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง การลงทุนมีความเสี่ยงสูงชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแม่จ๋าเลขนี้นะ หลายๆท่านเชื่อว่าเด็กให้หวยแม่นนะคะ ซึ่งก็มีน้องนะคะได้ชี้ป้ายทะเบียนรถให้กับแม่ ซึ่งเดินเล่นกันอยู่นะคะ ในคลิปนะคะเราไม่สามารถที่จะเอามาลงได้ ก็คือแบบว่า น้องเดินไปเดินมาแล้วคุณแม่ก็ถามว่า หวยงวดนี้ สิบหก เมษายนเลขออกตัวไหน น้องก็เดินเข้าไปชี้ที่ป้ายทะเบียนรถ ซึ่งงวดที่แล้วน้องก็ชี้ตรงๆด้วยนะคะ งวดนี้ทะเบียนรถเจ็ดหนึ่งสองเก้านะคะ เลขสวยนะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด สวย สองเก้าเก้าสอง สวย หนึ่งสองเก้า สวย สวยมากเลขตัวนี้นะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ